ตากอากาศอยู่
สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ย่าน้อยนางค่ะชาญชัยดอทเน็ตมารับนะคะ วันนี้เราจะมีสตรีมอ่าก็มีออนสดนะคะวันนี้ออนสดยามมื้อแลงนะคะ วันนี้วันที่หก เมษายนนะคะ เดี๋ยว อีกสักประมาณบ่ถึงสามสิบนาทีชาญชัย ดอทเน็ต จะมารับแม่ย่าน้อยไปที่บ้านเนาะค่ะเพราะว่า เอ่อน้องไผ่นะคะ แฟนของชาญชัยเพิ่นโทรมาหาแม่น้อยว่าแม่น้อยมื้อนี้อันแม่น้อยมาบ้านไผ่บ่แล้วก็แม่กับข้าวกินกันก็สิมีการดื่มแล้วก็จะมีการออนสดนะคะ พวกเราจะไปที่บ้านชาญชัย ดอทเน็ต ดังนั้นแม่น้อยถ้าคอมแม่น้อยไหวก็จะได้ออนสดถ้าคอมแม่น้อยบ่ไหวก็ต้องไปเบิ่งที่ชาญชัย ดอทเน็ต นะคะ เดี๋ยวเราจะออนสดกันเย็นนี้นะคะ มาดูกันว่าเราไปบ้านชาญชัยเราจะมีเมนูอะไรท่านกิน ให้ท่านชมและเราจะทำอะไรกัน เพราะว่าแม่น้อยก็ยังบ่ฮู้นะคะ เพราะว่าเมียชาญชัยเพิ่นโทรมาหาแม่น้อยว่าเออ มาบ้านไหมอ่าแม่น้อยเชิญมาที่บ้านไหมมาทำอะไรกินกัน พอดีท่านชัยปกติต่อมาว่าเอาคอมไปด้วยจะได้ออนสดทั้งคู่สั่นแต่เบิ่งก่อนว่าคอมแม่น้อยมันจะขึ้นไหวบ่แต่ว่าเน็ตบ้านเพิ่นแห้งอยู่แต่ว่า เอ่อปลั๊กอินของแม่น้อยในการออนออนสดของแห้งเอานี่เมื่อวานนี่โหลดแล้วมันบ่ได้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันเย็นนี้นะคะแรงๆนะคะ ยังบ่ฮู้ว่าเวลาไหนแต่คืนนี้ถ้าออนสดได้จะออนสดให้เลยนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ